เข้าสู่วงการนี่ประมาณ ห้าถึงหก ปีนะฮะ ใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่แต่พอไปเที่ยวสวนจตุจักรไปเห็นปลาคาร์ฟก็เลยชอบแล้วจากนั้นมาก็เลยเริ่มเลี้ยงมาเลยครับ ก็มีปีที่แล้วครับปีห้าห้าเนี่ยผมได้รางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนมาสามที่ก็มีที่โคราช ขอนแก่น แล้วก็ที่กรุงเทพงานประมงน้อมเกล้าจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมาเนี่ยจะค่อยๆเรียนรู้มาว่าเราต้องดูโครงสร้างดูผิวดูคุณภาพสีหลายๆอย่างอะต้องประกอบคู่กันหมดเลยครับ คนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟทุกคนที่ผมสังเกตมาทุกคนนะ อยากจะหาอาหารดีๆให้ปลาคาร์ฟทั้งนั้นแหละครับเพื่อให้ปลาเนี่ยทานแล้วโตเร็วโครงสร้างดีผิวสีแล้วก็คุณภาพสีดีครับ อันนี้สำคัญมาก ทุกวันนี้ผมใช้อาหารของ Optimum Hypo ครับ สูตรเร่งโตเร่งสีเอามา mix กับตัวบำรุงผิว mix รวมกันครึ่งต่อครึ่งเลยครับ ปลาอ้วนดีผิวดีสีก็ดีครับผมใช้ตลอดเลย ผู้ที่จะเข้ามาในวงการปลาคาร์ฟแบบต้องควรศึกษาเยอะก่อนให้มากๆหน่อย ต้องดูปลาให้เป็น ศึกษาให้เป็นก่อนก่อนที่จะไปซื้อปลามาเลี้ยงเขาก็ต้องเตรียมเรื่องสถานที่เตรียมเรื่องบ่อระบบน้ำระบบกรอง แล้วก็น่าจะหาปลาจากตามฟาร์มจากสถานที่ตามที่เชื่อถือได้นะฮะ ส่วนมากจะมีปัญหาจากการที่ว่า เอาปลามาแล้วดูแลไม่เป็นรักษาโรคไม่เป็นนะแล้วจะทำให้ เสียบ่อยต้องคอยสังเกตปลาไปดูพฤติกรรมปลาว่ากินอาหารดีไหมซึมไหม ถ้าเกิดปลาก็ซึมก็แสดงว่าปลาก็เริ่มป่วยแล้วต้องคอยดูแลคอยรักษาส่วนมากจะเจอปัญหาจากผู้ที่ไปซื้อปลาใหม่เข้ามาแล้วไม่ได้กักโรคเราเอาลงเลี้ยงรวมกันแล้วปั๊บจะเกิดติดเชื้อ อย่างเงี้ยต้องรักษากันทั้งบ่อเลย วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อให้นักเลี้ยงปลาได้มาพบปะสังสรรค์กัน แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรื่องการดูแลปลาก็จะไป มีประสบการณ์ในเลี้ยงปลาดีขึ้นนะก็ผลตอบรับในการจัดงานครั้งนี้รู้สึกพอใจมากครับหลายๆท่านก็ชมว่างานนี้จัดได้ดีมากครับ
ใช้วีเจิมฮะกับเร่งโตฮะใช้สองตัว mix กัน
สำหรับงานครั้งนี้การประกวดปลามาตรฐานของปลาเนี่ยดีขึ้นกว่าเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมามาก ซึ่งผมค่อนข้างภูมิใจที่ได้มีโอกาสในการตัดสินปลาครั้งนี้สำหรับครั้งหน้าถ้าลูกค้าจะซื้อปลาเข้าประกวดผมอยากให้ลูกค้าดูให้ละเอียดถี่ถ้วนพิถีพิถันในเรื่องคุณภาพของปลาซึ่งมันสามารถทำให้เขารู้ว่าเขาจะเลือกปลาแบบไหนเพื่อเข้าประกวดจริงๆอยากให้ มาตรฐานในการเลือกของเขาสูงขึ้น เขาก็จะได้ปลาที่ดีขึ้นในอนาคต นะฮะ
ถ้าปลาคาร์ฟต้อง Optimum ไฮโปร